ท่านสื่อมวลชนที่กรบกระผมนายวชราเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้ได้มาส่งหนังสือถึงท่านโชนติวัฒน์เหลืองรรประเสริฐประธานศาลฎีกาประธานกรรมการสัรหากรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและกรรมการสัรหาทุกท่านกรณีนายเนตรนาคสุขอดีตรองอายการสูงสุด เข้ารับสรรหาเป็นกรรมการปปชตามที่นายเนตรลากสุขได้สมัครเข้าเป็นกรรมการปปชซึ่งได้ยื่นไปสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นข้าพเจ้านายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพัคปะชาริป,ปัตขอคัดค้านนายเนตรลากสุขเข้าทำหน้าที่เป็นกรรมการปปชเนื่องจากมีพฤติกรรมทางจริยธรรมที่ต้องสงสัยของสังคม รวมตลอดทั้งประชาชนสงสัยในการปฏิบัติหน้าที่ราชการที่ผ่านมาเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริตและการใช้บังคับกฎหมายในการสั่งไมุ่ทรธรณ์คดีนายพานทองแท้ชินวัตรฟอกเงินธนา,าคารกรุงไทยว่าใช้หลักนิติกรรมใดเมื่อครั้งดำงรดงตำแหน่งรองอายการสูงสุดปฏิบัติราชการแทนอายการสูงสุดนายวงศ์สกุลกิติพรมวงศ์อายการสูงสุดสขณะน,น,นั้นเนื่องจากมีพยายามหลักฐานเป็น เอกสารของธนาคารแห่งประเทศไทยในขณะนั้นที่ส่งให้กับพนังกงานสอบสวนโดยพยานบุคคลระบุว่ามีพยานเอกสารที่เชื่อมโยงความผิดในคดีฟอกเงินถึงบัญชีเงินฝากของนายพานตรงแท้ชินวัตรด้วยใช่หรือไม่ซึ่งกรณีดังกล่าวเป็นที่สงสัยของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศต่อมาคณะกรรมการอายการมีมติให้ในายเนตนาสุก ออกจากราชก,การเนื่องจากคดีโด่งดังของประเทศและนอกจากนี้นายเลตรน,นาสุขยังถูกข,ขึ้นร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกับสำนักงานปปชดังนั้นเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนข้าพเจ้าซึ่งครอบด้วยว่าที่ร้อยตรีสุทธิสัตว์ประาักรกุลการนายกฤีมนาปีและนายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนรนาษฎรพรรคประชาธิปัตย์ จึงขอคัดค้านการสรรหาเรื่องน,นายเนรนาสุขเป็นกรรมการปปชด้วยเหตุดังกล่าวแล้วข้างต้นจึงกราบเียนมาเพื่อได้โปรดพิจารณาหากได้ผลประการใดกรุณาแจ้งให้ข้าพเจ้าและพี่น้องประชาชนทราบด้วยจักขอบพระคุณยิ่งนี่คือหนังสือที่ยื่นถึงท่านประธานสารกีกาและกรรมการสรรหาที่เคารพทุกท่านและนี่คือลายเซ็นผู้ที่ยื่นคัดค้านการเป็นกรรมการปปชของน,นายเนรนาคสุขขอ,ขอขอบคุณ